สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมา ถึงวัดปู่ 40 นะครับ เพื่อพา FC มาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ของตอนแรกวันที่ 30 แล้วก็ทางชบานะครับ เพิ่นได้ ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ พี่น้องแล้วก็ เพิ่นได้นำรถนะครับ แคปโฟ4ประตูนะครับ มาให้ปู่ 40 เจิมให้พร้อมนะครับ เฮามาตามตัวเลขแนวทาง ครับว่า ตัวเลขแนวทางป้ายแดงของชบา แล้วก็แนวทางตัวเลขของปู่ 40 นะครับสิเป็นจังใด นะครับ ระวัง ป้ายแดง นะครับของชบาผ้ารวยนะครับ เพิ่นได้ออกรถถอยรถป้ายแดงออกมานะครับ แล้วก็เพิ่นนำมาให้ปู่ 40 เจิมให้ ในตอนแรงเย็นๆ ของวันที่ 30 นะครับ เอาตัวเลขป้ายแดงของชบาสิเป็นตัวใดนะครับรถป้ายแดงเพิ่นแล้วก็ แนวทางตัวเลขของปู่ 40 ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุด กับนะคลิปนี้น่าติดตามมากนะครับ FC อย่าลืมอย่าผ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่เข้ามาแล้ว ครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ 40 นำกันเลยครับ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา
สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา
อิมินา
สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามา
มา
แต่ไก่จ้าอาจารย์
มาแต่ไก่บ่เออไม่เฮ็ดน้ำกันเลยไม่เฮ็ดน้ำกันเลย
มาแต่ไก่แล้ว
ไม่เฮ็ดน้ำกันเลยนี่ก็จะกำลังสีเฮ็ด
ไม่ได้จ้า
พอดีพอดี
เมื่อวานเราไอ้สินบริภาคไอ้สินมันยายบริเขามา
มา
สินภาคเอียดนะลุงพ่อแม่
ขายยาที่เรา
มาขายก็
อาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อนัตนาสิหะมะยังคันเตวิสุวิสุ
มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสาลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสาลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมสามจบของกันนะโมตัสสะ
นะโมตัส
สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งการบัดนี้เป็นต้นไป
ซึ่งการบัดนี้เป็นต้นไป
กาสา
สิกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
คัมมะคะเมพันเต
กมะเมพันเต
มยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อะมิโนหิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
บุญญังมิหัง
ทาตพังสาธุ
คาตพังสาธุ
อะหังสุขิโตโหมิ
อาสังสุขิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ
นิคุโตโหมิ
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
อภยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขียตานัง
ปาริหารามิ
ปัจหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เก็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อาเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อเนคาโหนตุ
อเมธาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปาริหารันตุ
สุขีอนันตังหันนันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษายาปกันทักุณาคา ติทันตาสันติเกยโมเนวรวจนังสัตวเมสุนันตุ ธัมมสวนกันโยยัมมทันตาธัมมสวนกันโยยัมมทันตา ธัมมสวนกันโยยัมมทันตา สาธุสาธุพวกผู้ขาทั้งหลาย ร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูให้โชคลาภสู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จในการต่อไปโดยมีบอกชื่อนามสกุลของใครของมันพร้อมกัน
นาย วิไลผันขวัญ
พวกผู้ขาทั้งหลายร่วมด้วยคุณพระรัตนตรัยอุปาติอุปอาตาอาติเตปสกุลติเปตตากตังปะสุขนาตนังกาชามิสังฆัง อายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตุติยัมปิธัมมัง อายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตติยัมปิ พุทธังอายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตจิเวตังยาวนิพพานังสารนังกาชามิอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขตุโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตเทวมนุสนังพุทโธภะคะวติ นัตถิเมสารนังอัญญังพุทธเมสารนังวุธังเอเตนะสัจวัชนะสุติเตอุตุสปะทะกะเยตวาจายะเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังบะอิยังพุทโธปฏิกันนาตุวจยันตังกนัน เดสังวาริตุงวะพุทเทสวากโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกอิปติโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตโกนัตติเมสาตนังอัญญัง ธัมโมเมสาดนังวุดังเยเตนะสัจวัชนะสุติเตอุตุสปทากเยตวจายปเจตัสวัตเมกุกมังปกตัมบะอียังธัมโมปฏิกนาตุวัจยันตัง กนันตเดสังวาริตุวัตเมสุปฏิปโนภควโตสวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสวกสังโฆสามิจิปฏิปโนภควโตสวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิยตาปุริสปุกนัยสภควโตสวกสังโฆ
เนาะ เขากำลังรับพอดี
อาอุนโยปังอุโยอัญจเดการะดิโยอนุตตรังปุญญเกตนันโลกัสสตินติเมสตนังอัญญัง สังโฆเมสตนังวดังยเตนะสัจวัชนะสุติเตอุตุสปตะกเยตวจายปเจตัสวะสังเคกุกมังปะกตัมภอียังสังโฆปฏิกนาตุวัจยันตังกนันตเดสังวเรตุงวะสังเคมาจินจิปปมะกมะอัปมโนปโตอัปมโนธัมโมอัปมโนสังโฆปมาณวันตันเนเจลิงสตานิอายุวิจิกา สัตตปฏิอุณนันนาปิสดาตุนาราสุยถามณิโชติราสุยถาอภิวาทนาสีทิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติยายุวโนสุขังปนังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุติภวันตุเตสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตังสุปโนสุมุตโตจสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินังนิกัตตวันนลปันตเถปทักขิเน
สาธุ
40นะคะทำการเจิมรถให้ชบานะคะเนาะ
ครับตอนนี้ครับ ปู่40กำลังเจิมรถให้ชบาผ้ารวยอยู่เนาะครับเนาะครับตอนนี้ก็ ปู่ก็ทำพิธีเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะครับประกาศ
ระหว่าง ปู 40ครับได้
มา ลุ้นนำกันนะครับว่า
มาเจอ เปิดโชคเปิดลาภครับผม
แนวทางตัวเลขของปู่แล้วก็ รถใหม่ป้ายแดงของชบาจะเป็นตัวใดนะครับ
ครับ
เอาเลขกุญแจตัวใดให้ชบา
3692เลขกุญแจ
ครับ3692นะครับเลขกุญแจนะครับ3692นะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ปู่ก็กำลังเจิมรถให้สบายเนาะครับเนาะ
เรื่องไทยครับ
ครับ นี่เป็นตัวเลขป้ายแดงเด้อ FC ครับ เอาแคปหน้าจอไว้นำครับ FC ครับนี่เป็น ป้ายแดงของชบานะครับ0137พี่น้องก็ตัดเหรียญล่องเบิง07 7337นะครับ1771ครับพี่น้องล่องวิ่นเบิงนะครับนี่ก็เป็น ป้ายแดงของรถชบานะครับที่เอามาเจิมน้ำปู40นะครับ เอาครับตอนนี้ปูกำลังเจิมรถให้ชบาอยู่เนาะครับ FC นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจังไปติดตามตัวเลขแนวทาง ของปูน้ำกันนะครับ ครับ FC เฮาครับเบิ่งปู่เจิมรถให้ชบาแล้วกะ จังไปเอาแนวทางตัวเลขของปู่ 40 โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกของวันที่ 30ครับตอนนี้ก็ประมาณอยู่4โมงกว่าๆนะครับ เอาชบาเอารถมาเจิมน้ำปูนะครับ เอาก็ล่อไปติดตามแนวทางตัวเลขของปู่ 40 โค้งสุดท้ายนะครับ ว่าแนวทางของปู่จะยังเป็นตัวเก่าบอ ปู่ฟันเน้นให้ตัวใดนะครับเอาพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็รอติดตามไปน้ำกันนะครับ เอาครับตอนนี้ปู่กำลังพรมน้ำมนต์นะครับ ให้รถชบาอยู่นะครับ เอาครับให้สุกๆมันๆเนาะครับ ก็รอเบิงแนวทางตัวเลขของปู่นำแล้วก็ เลขกุญแจของชบาแล้วก็ทะเบียนป้ายแดงนะครับ ที่ผม ถ่ายให้ FC เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ แนวทางตัวเลข ป้ายแดงของชบานะครับแคปหน้าจอไว้อีกครับ FC เฮา ครับ ครับให้แอดตีกับแอดกับมัก07แล้วก็1771 7337ครับวิ่นเอาพี่น้องครับ กับป้ายแดงของชบาผ้ารวยเฮานะครับ
แดงคอนมาลาตัวก่อน
ครับ
ป้ายแดงคอนมาลาตัวดู ป้ายแดงคอนมาลาตัวดูก่อน
ครับของ ผู้ผานำโชคของชบาผ้ารวยครับ ครับตอนนี้ปู่กำลังพรมน้ำมนต์ให้นะครับ เอาครับนี่ก็เป็นเลขธูปที่ปู่จุดเด้อครับ ครับ นี่เป็นเลขธูปที่ปู่จุดไว้นะครับ ปู่บอกมาทายเอานะครับ FC เห็นเป็นตัวใดนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ครับนี่ก็ เป็นญาติธรรมนะครับ มาเปิดดวงน้ำปู่นะครับ มาจากทั้งเมืองอุดรนะครับ ตอนแรงๆก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีญาติธรรมนะครับ มาเปิดดวงอยู่นะครับ มาจากอุดรธานีนะครับ
ในวงกลม
ครับครับ
บริวารไม่
ครับ
แขน
เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อมัน
ฉันปลูกก่อน
ไม่ก็ไอ้กูกี้ไอ้ก็
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับนี่แนวทางตัวเลขของปู่ 40 โค้งสุดท้ายท้ายสุดยังเป็นตัวเดิมครับยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ บนตรงๆไม่ต้องกลับแล้วก็ล่าง 9808 นะครับ ปู่วงกลมกลับด้วยนะครับสำหรับล่างด้วยครับเด้อกลับนำนะครับ 9808 แล้วก็ชุดบนตรงๆนะครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ
แต่ว่าแปดก็ เอามากกว่า แปดก็ซื้อ แปดก็ได้เอาจุดทูปไปหมายเลข
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้าโชคๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคน สวัสดีครับ